สารกรองนะครับมีเป็นร้อยแบบจะเลือกกันยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเอาประสบการณ์ตัวเองมาแชร์ให้ฟังเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับนัทอีซี่โค่ยนะครับยังอยู่บ้านพี่หนุ่มครับคือกำลังนั่งมองกันอยู่เนี่ยว่าเอ๊ะ ก็บอกแล้วบ่อพี่หนุ่มเขาโล่งแล้วปลายังไม่เอามาเติมสักทีถึงว่าเมื่อกี้คุยกันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะว่าเฮ้ยพี่ซื้ออะไรมาบ้าง พี่หนุ่มแม่งกระซิบอย่างเดียวเลย พูดเบาๆพูดเบาๆนี่คืออะไรพี่โอเค
แต่เนี่ยผมสังเกตนะพี่ตอนมีปลาอยู่หรือไม่มีปลาอยู่นะน้ำใสเท่ากัน
ก็พี่หนุ่ม
วัสดุกรองเขา
ต้องบอกงี้ว่าพี่หนุ่มเขาต้องเลี้ยงระบบไว้ก่อนนะฮะคือไม่ใช่ว่าแบบว่าพอไม่มีปลานี่กูปล่อยแห้งเลยไม่ใช่กว่าจะเซ็ตกว่าจะ run ขึ้นมามันไม่ง่ายไงโต้
อืม
ที่พี่เคยเล่าให้ฟังกันพี่กันก่อนนะว่าเฮ้ยมันไม่ง่ายนะกว่าจะ set up ขึ้นมาที่บอกถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่อก็คือบ่อที่เคยมีปลาแล้วแล้วแค่เอาปลาออกไปก็แค่รอปลาใหม่เข้ามาเนาะอ่ะวันนี้โต้อยากถามอะไร
สงสัยส่วนตัวเลย เปิด Shopee เปิด Lazada เปิด Google
ครับ
วัสดุกรองน้ำเราจะซื้อมาใส่ตู้โหมันมีเป็นร้อยเป็นพันอย่าง
ไม่พี่ก็ไม่ได้เก่งนะต้องบอกงี้ก่อนนะพี่แม่งเล่นแต่ปลาคาร์ฟเว้ยพวกไอปลาทะเลอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะพี่ตอบแบบปลาคาร์ฟก็ได้อ่ะ
ใช่ ใช่ ผมอยากได้แบบแค่ สมมติถ้าเราจะเลือกมาใส่อะไรที่มันสำหรับพี่นะใช้แล้วมันรู้สึกคุ้มทำงานง่ายข้อดีข้อเสีย
พี่มองเป็นอย่างนี้แล้วกันแต่ละอันเดี๋ยวพี่พูดไปแต่ละอันนะพี่พูดว่าหนึ่งมันคุณสมบัติมันทำอะไรไปได้บ้างสองเนี่ย ราคา ถูกป่ะเพราะบางทีคนบางคนมันเลือกเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่า
เออ แล้วปลาคาร์ฟใช้เป็นตันอ่ะเยอะนะ
ใช่ไงเพราะนั้นมันมีเรื่องราคาเข้ามาเกี่ยวเพราะครั้งที่แล้วถ้าจำกันได้ EP ที่ไปบ้านโต้แล้วเนี่ยแสดงว่าจะเอาจริงแล้วที่ไปบ้านโต้แล้วบอกว่าเราจะขุดบ่อกันแบบเฮ้ย20-30 ตันนี้เอาไงดีวะพี่ก็ลืมแนะนำโต้ไปเอาวัสดุอ่ะก็เลยมาขยายความ EP นี้แล้วกันว่ามีอะไรบ้างเอาอย่างเงี้ยเราน่าจะพอรู้กันว่าในบ่อกรองปลาคาร์ฟอ่ะมันจะต้องจริงๆอ่ะปลาน้ำจืดทุกชนิดอ่ะมันต้องเปลี่ยนสภาพเขาเรียกว่ามันต้องมีกรองกายภาพและกรองชีวภาพนะครับ
มีสองแบบ
กายภาพคืออะไรคือพูดง่ายๆปลามันมีขับถ่ายของเสียเนาะก็คือพูดง่ายๆมันมีของเสียที่มันเป็น กระขี้กระฉี่อ่ะของเหลวกับของไม่เหลวอ่ะเนาะเพราะนั้นกายภาพก็คือว่าดักไอ้ของที่มันเป็นฝุ่นเป็นอะไรอันนั้นมันกายภาพไม่ใช่ปลาอย่างเดียวบางทีมันมีใบไม้ด้วยหรือไอ้อย่างถ้าไม่ใช่ตู้ปลาปลาคาร์ฟมันอยู่สภาพแวดล้อมภายนอกบางทีใบไม้
เนี่ยเต็มเลยใช่
ฝุ่นแมลงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีกองกายภาพนะครับแล้วก็ชีวภาพก็คือว่าอย่าลืมว่าในน้ำเนี่ยที่เราเคยสอนไปว่ามันจะมีค่ายแอมโมเนียไนไตรไนเตรตเนี่ยคือมันน้ำมันใสจริงแต่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องมีกองชีวภาพด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้น้ำที่ไหลไปอ่ะมันจะต้องผ่านกองชีวภาพเพื่อให้พวกจุลินทรีย์ที่มันมีอยู่ในสารกรองเนี่ยมันบำบัดนะครับอันนี้เราย่อๆนะพอจุลินทรีย์มันบำบัดมันก็จะออกมาเป็นน้ำดีให้ปลาพวกนี้อยู่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไล่ไปเลยเพราะฉะนั้นสารกรองบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งกายภาพได้ชีวภาพได้เนาะโต
อ่า
อ่ะเอาที่โต้น่าจะคุ้นที่ฟาร์มเราใช้ก็คืออวน
อวนอันเนี้ยแบบเฮ้ยความจริงมันหาง่ายมากเลยนะ
อวนหาง่ายและถูก
หรือเปล่า
อวนข้อดีอ่ะอย่างเงี้ยอวนอ่ะคุณสมบัติเรื่องกรองก่อนอวนเป็นได้ทั้งกายภาพและชีวภาพ แต่อวนเนี่ยพอเป็นกายภาพถามว่าโต้บอกโต้ใส่อวนทั้งหมดทุกกองเลยไหมไม่ผิดคือแบบว่าโอเคสมมติ ที่เราแบ่งเป็นช่องๆเนี่ยเพราะว่าสมมุติว่าช่องแรกเนี่ยโต้อาจจะแบบพอพวกขี้ปงขี้ปลาอะไรมาติดอวนใช่ไหมช่องสองมันจะน้อยลงแล้วคือช่องแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่า กายภาพมันเยอะมันก็อาจจะมีพื้นที่ให้แบคทีเรียอยู่น้อยมันก็จะไปเป็นชีวภาพช่อง2ช่อง3อะไรก็ว่าไป อวนเนี่ยข้อดีของมันนะคุณสมบัตินะนี่ไปเร็วๆเลยอวนข้อดีก็คือว่าถูกครับ หาง่ายครับ
คือล้างง่ายไหม
ข้อ นี่แหละข้อเสียล้างไม่ง่ายครับเพราะว่าเอาง่ายๆเลยแต่บ้านพี่ก็ใช้อวนว่ะคือมันถูกง่ายถึก แล้วก็อ่ะเดี๋ยวลืมบอกคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งอันนี้สำคัญมาก คุณสมบัติในการเป็นกองชีวภาพอ่ะที่อยู่ในให้แบคทีเรียมันอยู่ได้เยอะ
อวนใช่ไหมพี่
ใช่เพราะมันพับหลายทบไงมันอยู่ที่ว่าโต้จะใส่ยังไงหลายทบมันก็มีแบบแบคทีเรียก็เข้าไปอยู่กันเยอะต้องเข้าใจนะว่าแบคทีเรียมันเข้าไปตามซอกตามหลืบอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่เยอะเพราะนั้นเวลาน้ำผ่านแต่อย่างที่บอกว่าอวนเนี่ยด้วยที่ตัวมันเนี่ยเป็นกายภาพได้ชีวภาพได้ด้วยเนี่ยเวลามันกายภาพเยอะๆเข้าไปอ่ะด้านชีวภาพแม่งก็ drop ลงนึกออกไหมแต่ข้อดีคือถูกข้อเสียคือล้างยาก ข้อเสียคือล้างยากคือเวลาลองคิดภาพนะมันติดเยอะๆแล้วยกขึ้นมามันโคตรหนักเลยรู้ป่ะแล้วกว่าจะเอามาขยันคิดง่ายๆคุณเหมือนซักผ้าครับแล้วบ่อเป็น10 ตันเนี่ยแล้วซักผ้าเข้าใจป่ะเพราะนั้นอวนเนี่ยส่วนใหญ่อย่างเงี้ยบ้านพี่เองพี่จ้างเขาล้างค่ะ
อืม
แต่โอเคถ้ายังอายุยังไงนี่อยู่เราเลข5แล้วไงไม่ไหวแล้วคือถ้าก้มๆเงยๆนี่ตายทันทีฮะแล้วก็กว่าจะเอาฉีดเนี่ยยากนะครับเพราะนั้นอ่ะอวนนี่คือประมาณนี้
อืม ต่อมาจากอวน
อ่ะ
เป็นแผ่นยาวๆล้างยากต่อมาก็คือเป็นถุงละ หอยกับพัมมิด
หอยพี่ไม่อยากมองเป็นวัสดุกรองโต้หอยอย่างเงี้ยหอยกรองอะไรไม่ได้หอยแม่งแบนๆหอยเนี่ยพี่มองว่ามันเป็นเขาเรียกว่า pH buffer ก็คือว่า pH buffer ก็คือว่าหอยต้องบอกก่อนหอยมันคือแคลเซียมมันคือเปลือกถูกว่าสัตว์มีเปลือกมันคือแคลเซียมหอยเนี่ยพอเวลาน้ำผ่านแม่งก็ละลายไปเรื่อยๆพอมันละลายไปเรื่อยมัน pH มันก็จะเป็นออกจะเป็นแนวด่าง
เป็นเบส
เป็นเบสซะเยอะกว่าเพราะนั้นเนี่ยมันก็เอาไว้เขาเรียกเป็น buffer เวลากันเวลาแกว่งอะไรอย่างเงี้ยว่าญี่ปุ่นเขาใช้หอยกันแล้วก็พอมันเป็นด่างเยอะๆเนี่ยก็อ่ะถ้าคนที่เขานั่นก็อาจจะสีดำอาจจะมาเร็วขึ้นนิดนึง
แล้วผมว่าน้ำก็ใสด้วยอย่างนะ
อะไรเงี้ยเป็นความเชื่อ แต่จริงอ่ะพี่ไม่มองว่าหอยเป็นวัสดุกรองนะแต่เมื่อกี้โต้พูดถึงหอยกับส่วนใหญ่เดี๋ยวก่อนจะไปถึง filter mat พี่เอาหอยไปหินพัมมิดก่อนได้ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะ
อ่าใช่หอยกับหิน
มันจะเป็นสูตรนี้เว้ย อวนหอยหิน มันยังกลับมาเรื่องเดิมครับข้อดีก็คือถูก หินพัมมิดเนี่ยคือถูก ถามว่าเบาไหม ถ้ามันอุ้มน้ำเข้าไปแล้วอ่ะมันก็หนักเหมือนกันต้องบอกว่าที่ฟาร์มเราก็ใช้อวนหิน
เออ
เพ <laughs> ราะฉะนั้นอย่าตกใจคือบอกว่าหินเนี่ยมีข้อดีอย่างที่ว่ารู้สึกรูพรุนจะเยอะต้องบอกว่าหินพัมมิดมันมีหลายขนาดคือบอกว่าโอเคถ้าเป็นหินละเอียดหน่อยมันก็อาจจะได้กายภาพด้วยแต่ส่วนใหญ่หินก็จะวางไว้ช่องสุดท้ายเพราะว่าคุณสมบัติเป็นการเป็นกองกายภาพจะดีสู้อวนไม่ได้แต่จะวางห้องช่องสุดท้ายคือให้น้ำไหลไปแล้วผ่านให้ซึมแล้วก็เป็นแบบต้องบอกว่าหินเนี่ยมันมีรูพรุนทำไมต้องหินพัมมิดเขาเรียกกันหินภูเขาไฟมันออกมาคือมันเขาเรียกมันพี่ไม่รู้วิธีผลิตอ่ะมันรู้สึกว่า มันมีการร้อนแล้วก็เย็นอะไรเร็วๆสักอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะเกิดรูพรุนขึ้นพอเกิดรูพรุนขึ้นไอ้แบคทีเรียมาอยู่ในนี้แหละแล้วเวลาสมมุติว่าน้ำมันผ่านมันก็เป็นกองชีวภาพที่ดีนะสมัยก่อนพี่เล่าให้ฟังตอนเด็กๆเลยนะหัดเลี้ยงเด็กๆนี่คือไม่ได้หัดเลี้ยงหรอกอันนั้นคือพอดีพ่อเป็นนักบินแล้วซื้อปลาคาร์ฟเข้ามาตั้งแต่เด็กแล้วก็ที่บ้านเก่าเขาก็แม่ใส่ทรายโหเขาจะต้องเอาทรายไปทับทับทับกันหลายชั้นแล้วกว่าจะเข้าไปตอนนั้นก็ไม่รู้ทุกคนไม่รู้จักกองกายภาพกองชีวภาพให้น้ำไหลผ่านอย่างเดียวพอเขาก็นึกว่าเหมือนกับกองน้ำกินเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ให้หินหลายๆเบอร์แล้วแม่ก็เอามาล้าง ตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักแอมโมเนียไอ้ไนไตรไนเตรตเนาะก็ปลาก็เราก็ไม่รู้อยู่ดีก็ป่วยตายบ้างอะไรบ้างไม่รู้อะไรเลยนะสมัยนี้พอมันมีแบบนี้มาก็โอเคคราวนี้ตัวถัดไปเมื่อกี้หินมะมิดข้อดีอย่าง
แล้วมันมีข้อเสียไหม
อะไรนะ
หินกับไอ้นี่เจอ
หนักไงเหมือนกันหินกับอวนเนี่ยคู่เดียวกันเลย
ล้างยาก
ข้อเสียเนี่ยก็คือล้างยากหน่อยแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องล้างหมดโต้ล้างแค่อวนก็พอแล้วเอาแบบพวกขี้ออกมาคือจริงๆต้องบอกงี้เวลาล้างกองอ่ะล้างหมดก็ไม่ดีเพราะแบคทีเรียตายห่าหมดนะครับพอตายหมดปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมานั่งสร้างใหม่คุณก็ต้องมานั่งเซ็ตกองใหม่ไม่ดีล้างเขาเอาล้างแค่เอาแบบพวกขี้ตะไคร่ออกขี้อะไรออกงี้พอบอกอวนหิน filter mat เนี่ยที่บอกว่าลิงก์ไปที่ฟาร์มเราแต่ฟาร์มเรามี drum filter
อ่า
ฟาร์มเรา drum filter ก่อนอวนแล้วก็แต่เราก็มีคนล้างให้ที่ฟาร์มเราก็มีโอเปอเรเตอร์คอยล้างให้อยู่เพราะนั้นมันก็เลยบอกโอเคเราก็ค่อนข้างเอาให้มันมิดเนี่ยก็เข้าใจนะเพราะเป็นฟาร์มเนี่ยบ่อมันหลายตันเนี่ยเราก็ต้องอาจจะประหยัดเรื่องนี้หน่อยเมื่อกี้มาต่อมา filter mat อะโต้น่าจะเคยเห็นแผ่น
ตอนนี้เห็นมันนานมากใช้กันมานาน
โต้เคยเห็นเอาฟองน้ำแล้วกัน ฟองน้ำ filter mat อะพี่มองเป็นแบบ จะว่าคล้ายๆคือฟองน้ำเนี่ยมันเกิดจากใยคือต้องบอกว่าวัสดุมันไม่เหมือนกัน filter mat มาตาล่าเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกแล้วมันก็จะทอเป็นเขาเรียกอะไรวะเป็นช่องอ่ะต้องบอกว่าให้น้ำมัน flow ได้พอน้ำมัน flow ได้แบคทีเรียเกาะได้ส่วนใหญ่ filter mat เขาเอาไว้ใช้ทำเป็นกองชีวภาพหรือบางคนเนี่ยเขาใช้เป็นระบบไปเลย filter mat ข้อดีคือทนโคตร
เออ
ทนโคตรราคาสูง แต่ ราคาสูงเพราะคิดเป็นแผ่นนะครับแล้วจะต้องเอามาตัดส่วนใหญ่อะต้องบอกว่า อ๋อเมื่อกี้พี่ลืมบอกอีกข้อ เวลาเป็นกองชีวภาพอะ มันจะต้องมีออกซิเจน
เออ
พอมันเป็นหินกับอวนเนี่ยพูดตรงแล้วประสิทธิภาพเนี่ยพี่เมื่อกี้เราพูดแต่รูพรุนใช่ไหมแต่ประสิทธิภาพเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่าการกระจายตัวของออกซิเจนอ่ะอาจจะสู้ filter mat ไม่ได้ก็ได้ ส่วนใหญ่เวลาคนวาง filter mat อ่ะเขาจะวางแล้วเขาจะทำรูเป็นร่อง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 เอาไว้เพราะนั้นเนี่ยหนึ่งน้ำไหลได้ทั่วสองเนี่ยออกซิเจนไหลได้ทั่วเพราะฉะนั้นแบคทีเรียตรงนั้นเนี่ยมันจะเติบโตได้ดีส่วนใหญ่เขาก็จะเอา filter mat วางไว้ ถ้าเป็นกองชีวภาพทั้งอันก็ได้บางคนอาจจะเอาต้องบอกว่าพวกนี้จับ
แต่ก็
mat กันได้หมดเลยนะบางคนอาจจะเอา drum filter เพื่อคัดกายภาพแล้วไปหา filter mat ทั้งหมดก็ได้ไม่ผิดคือเพราะว่า filter mat ถามว่า มันอาจจะคือจริงกายภาพมันก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้เก่งเท่าอวน ราคาสูงอ๋อข้อดีเขาอีกอย่างหนึ่งเวลาล้างกองอะโต้ฉีดน้ำทิ้งลงอย่างเดียวพอ ครั้งที่แล้วที่พี่บอกโต้บอกว่าถ้าเป็น
อ๋อ
คือทุกบ่อเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องไหลลงด้านล่าง แล้วข้างล่างมันจะเป็น
สะดือ
ท่อ drain ที่รวมไปโต้สามารถฉีดปื้ดลงไปอย่างเงี้ยแล้วมัน ลงไปหมดโดยที่โต้ไม่ต้องเอาวัสดุกรองออกมาเพราะนั้น filter mat มันมีข้อดีคือมันมีความสะดวกตรงนี้แล้วก็ตอนนี้มันมีของจีนเข้ามาราคามันก็ถูกนะแต่ว่าก็อ่ะความทนทานอาจจะสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ถ้าเทียบ filter mat กับมาตาล่ามาตาล่าทนกว่าถ้าเกิดสมมุติเอาแบบเถื่อนกว่านั้นก็ฟองน้ำ คือฟองน้ำ
ฟองน้ำดำ
มันก็เป็นไอ้นี่อย่างเดียวฟองน้ำดำฟองน้ำอะไรตามแต่ดูจัดแต่ส่วนใหญ่ฟองน้ำมันจะไปอยู่ในพวก ถังกรองอะไรอย่างนั้นมากกว่าอ๋อ
อีกอันหนึ่งอู้
แปรงพู่เนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าเอาที่พี่เห็นนะส่วนใหญ่เขาใช้พู่หรือ honeycomb คือรังผึ้งพู่หรือ honeycomb ก่อน filter mat ส่วนใหญ่ก็จะเล่นสูตรนี้เพราะพวกนี้คือกายภาพ
อ๋อ
ทำอะไรไม่ได้เลยกายภาพแล้วส่วนใหญ่พู่เนี่ยมันก็จะดักตะไคร่กับขี้ เพราะอย่างบางทีอะตะไคร่เนี่ยยิ่งกว่าขี้ไปตะไคร่มาเนี่ยมันมาเป็นเส้นแล้วก็แบบว่า เอาออกยากล้างยาก
เป็นเส้นเป็นปื้นอ่ะ
คือพอเป็นเส้นเนี่ยล้างออกยากเป็นเส้นเนี่ยสมมติคุณไปติดอวนเนี่ยโอ้โหหน้ามืดเลยคือถ้าเกิดเราอวนไว้แล้วก็ไปดักตะไคร่นะอันนี้หน้ามืดเลยล้างอวนเนี่ยแต่อวนเนี่ยถูก แค่นั้นแหละอวนเนี่ยหินเนี่ยถูกนะก็ถามว่าผู้ แพงไหม กลางๆ ไม่แพงมาก
แล้วล้างง่ายมันแค่ดึง
ดึงขึ้นมามันคือขวดนมแล้วก็เอามาสะบัดสะบัด
อ๋อ
มันเหมือนไอ้แปรงขวดนมอ่ะแต่ พี่ส่วนตัวพี่ไม่ชอบอ่ะ คือเดี๋ยวนี้แอบยุ่งเดี๋ยวนี้ติดดำกันหมดแล้ว พอติดดำเสร็จปุ๊บคุณจะซัดชีวภาพเลยก็ได้
อีกอันหนึ่งเห็นเราใช้กันอีหินดาวอ่ะ
หินดาวเนี่ยชีวภาพเลยครับ
เออ อ่า
หินดาวเนี่ยชีวภาพส่วนใหญ่อยู่ช่องสุดท้ายแล้วก็คือว่า หินดาวเนี่ยเขาบอกว่าแบคทีเรียอยู่เยอะราคาก็ถ้าพี่จำไม่ผิดแม่งจะก้อนละ200ป่ะ
อืม
ประมาณนั้นก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่แต่ว่าประสิทธิภาพดีนะฮะอันนี้คือเป็นชีวภาพแล้วก็หินดาวเนี่ยมันประหยัดเนื้อที่ พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันถ้าเทียบไอ้นี่เท่ากันถ้าจะเอาพื้นที่แบบแบคทีเรียก่อเท่ากันน่ะน่าจะใช้พื้นที่น้อยกว่า filter mat เพราะนั้นหินดาวก็จะดีกันอ่ะเพราะโต้พูดถึงหินดาวพี่พูดถึง moving bed
เออโอ้โหได้โคตร top เลย
นี่แม่งหรูเลยแม่งอันนี้ขี่เบนซ์เลย moving bed บางmoving bed เนี่ยmoving bed นี่ลึกล้ำอย่างเงี้ย moving bed เนี่ยฝรั่งชอบใช้คือ moving bed คืออะไรมันจะเป็นเม็ดพลาสติกเล็กๆมันก็จะมีซี่ๆของมันก็ถ้าเทียบกับหินมันก็เหมือนรูพรุนเนี่ย ก็ให้แบคทีเรียไปเกาะเหมือนกันก็จะมีรุ่น K3 K4 อะไรก็ไม่รู้คราวนี้อี moving bed เนี่ยหลักการก็คือว่า มันต้องปั
อืม
่ นโดยออกซิเจนในบ่อกรองนั้นคือ พอเอาออกซิเจนปั่นเพื่ออะไรเพื่อให้เม็ดเนี่ยมันคลุกทั่ว moving bed จะยากนิดนึงคือคุณจะต้องมีเยอะพอที่จะ ให้เวลาน้ำมันผ่านช่องกรองช่องนี้ ผ่านได้ทุกอันน้อยไปก็ไม่ดีเว้ยเยอะไปคุณต้องปั่นให้ได้ เข้าใจว่าคุณต้องปั่นให้ได้ปั่นคือปั่นให้ทั่วด้วยนะเพราะฉะนั้น แต่ moving bed อะประสิทธิภาพในการเป็นกรองชีวภาพดีมาก
ใช่
ดีเกือบจะที่สุดอะแล้วคราวนี้เนี่ยแต่ข้อเสียอย่างที่บอกเนี่ยแพงด้วยครับแพงด้วยแล้วก็อย่างที่บอกคุณจะต้องวางไอ้ตัวออกซิเจนให้ดี คุณปั่นไม่ดีพูดง่ายว่า moving bed ต้องให้คนเก่งๆอะเซตให้เซตไม่เป็นนี่แบบจบเลย
แล้วมันจะ มันโล่ง
moving bed ล่มยากแต่moving bed ข้อดีอย่างก็คือว่า เวลา บางฟาร์มที่รู้จักกันเขาใช้ระบบ auto คือบางทีมันมีเขาเรียกว่า เปิดปิดตั้งเวลาเพื่อให้มันแบบ เขาเรียกว่า
อ๋อตะกอนตก
บางทีตะกอนตก
อ่า
พอหยุดทำงานปุ๊บเนี่ยแล้วเขาเรียกว่า ปิดปั๊มแล้วตะกอนตกปุ๊บแล้วให้ปั๊มเนี่ยดูดเอาไปทิ้งเองได้อย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะ auto ไม่ต้องทำอะไรเลยคือจะบอกว่า moving bed อะมันอาจจะเหมาะกับระบบ auto แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะมันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่อง ไอ้พวกเครื่อง automation พวกตั้งเวลาเปิดปิดปั๊มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีคือคงลง detail ในนี้ได้ไม่เยอะเพราะว่าเอาเป็นว่าแพงแล้วกันแต่ว่าอันนี้แพงและดีนะเพราะนั้นแพงและดีแล้วก็บ่อสะอาดเพราะนั้นเนี่ยถ้าดูทรงแล้วมันจะไล่ไปหินอวนล้างเอง
ใช่
manual นะครับแล้วก็มากลางๆหน่อย filter mat
จะเริ่มอัตโนมัติขึ้น เรื่อย
filter mat อะใช้คำว่าล้างเองก็ได้ล้างเองก็ได้คือ ไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรดีคือ moving bed ก็ไปอีก part หนึ่งแล้วก็ยังหรูอย่างที่โต้บอกว่าไอ้พวกหินดาวเนี่ยอาจจะอยู่ช่องสุดท้ายอาจจะแทบไม่ต้องล้างเลยคืออันนั้นก็ดูว่าถ้ามันไม่สกปรกก็ฉีดเอาไม่ต้องยกออกมาส่วนใหญ่หินดาวเนี่ยเขาจะใส่แท่ง
ๆแล้วก็เสียบ
เสียบประมาณนี้มันมีอะไรอีกนะ
อ่ะแถมให้อีก หัวข้อหนึ่งคือการจัดวาย
ตัว
น้ำเข้าบ่อกรองช่องแรกเจออะไรก่อนช่องสุดท้าย
อ๋อ ช่องแรกนะครับช่องแรกก็ต้องเจอกายภาพก่อนส่วนใหญ่จะดักกายภาพก่อนเพราะกายภาพมันเป็นโหลดของทุกอย่างเราถึงสังเกตว่าทำไมเดี๋ยวนี้ฮิตติดไอ้ drum filter กัน
อืม
เอาขี้ปลาออกก่อนเลยคือเข้าใจปลาเนี่ยมันขับของเสียได้สองทางของเหลวและของแข็งก็ขี้มันก็เห็นชัดอ่ะแล้วก็เอาขี้ออกไปก่อนอย่างที่บอกอ่ะถ้ากายภาพพวกสิ่งสกปรกพวกเนี้ย มัน ถูก offload ไปเยอะคือมันก็จะไม่เป็นภาระของชีวภาพเพราะมันไม่ต้องไปแย่งที่อยู่ของแบคทีเรียไงถูกป่ะเพราะนั้นชีวภาพก็ซัดได้เต็มที่เพราะนั้นส่วนใหญ่อะช่องแรกเลือกให้เป็นกายภาพก่อนแค่ช่องเดียวก็พอและอย่างเวลาถ้าสมมติเรา maintenance บ่อยๆเนี่ยเราทำแค่ช่องแรก เป็นหลักก็ได้ส่วนระยะเวลาการล้างเนี่ยโต้มันขึ้นอยู่กับโต้ให้อาหารช่วงแรกๆพูดตรงว่าอาจจะจำเป็นต้องเปิดฝากรองบ่อยหน่อย จำนวนปลาที่เลี้ยงเอ่ยจำนวนมื้อที่ให้อาหารก็ต้องดูอ๋อเยอะแล้วเอาช่องแรกมาสะบัดหน่อยช่องอื่นๆอาจจะไม่จำเป็นช่องอื่นๆก็เลือกตามอัธยาศัยเลยพูดตรงเอาตรงส่วนใหญ่ตามแต่งบประมาณครับตามแต่งบประมาณครับแค่นั้นเองเลย
อ่ะ ช่วงท้าย รู้งี้อะไรเนี่ยมีนะ
โหพูดยากเว้ย
รู้งี้กูไม่ซื้อดีกว่า
เฮ้ยไม่มีเว้ยไม่รู้มัน
ไม่ซื้อป่ะ
ไม่รู้งี้กูไม่ซื้อเลี้ยงปลาคาร์ฟแล้วแม่งเลิกไม่ได้เว้ยมีแต่รู้งี้กูบ่อรู้งี้กูขุดบ่อ50 ตันดีกว่า <laughs> มีแต่แบบนี้จริงๆต้องบอกว่าวัสดุกรมีเยอะกว่านี้อีกนะแต่เอาที่ว่าเนี้ยยอดฮิตที่แบบ ไปที่ไหนก็เจอแล้วก็รู้จักกันก็น่าจะประมาณนี้หวังว่าน่าจะเห็นภาพได้อีกเนาะก็ต้องบอกงี้ Easy Koi เนี่ยไม่ได้รับเป็นคนทำบ่อปลาเองแนะนำคร่าวๆได้แล้วก็แนะนำคนทำให้ได้นะครับก็ยังไงอย่างที่บอกว่าอันนี้สำหรับนักเลี้ยงมือใหม่คือจะบอกว่าปลาคาร์ฟไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคือมันอาจจะต้องคุย concept กันตอนแรกฮะแล้วพอเราเห็นเป้าหมายเราแล้วเรา ทำสิ่งที่เราต้องการที่เหลือเนี่ยเราแค่ดูแลและรักษาสภาพมันให้มันสวยเหมือนเดิมเหมือนอย่าง EP ก่อนที่ผมพูดเรื่องสีอะว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละคุณต้อง keep condition ให้มันเป๊ะเพราะเนี้ยมันเหมือนสร้างบ้านให้เขาอะเนาะ
กำตังกำใจ
ก็ กำตังกำใจใครบอกไม่ใครบอก
กำคำพูดไปบอกเมียไว้
ใครไม่ต้องพาเมียมาด้วย
อุ้ย
ใครบอกว่าใครบอกว่าให้นั่งทับมือไว้ไม่จริง พี่เห็นมาเยอะแล้วตอนนั้นที่โตไปญี่ปุ่นก็เห็น คนซื้อเนี่ยใครเมีย
เออน่ากลัวมากอันนี้คือ Amazing มากนะ
ถูกป่ะ คือจริงๆอยาก ใช่อยากได้นี่ต้องคือบางคนบอกว่า เอาใจเมียคือว่าซื้อปลาอะไรก็ซื้อกระเป๋าให้เมียไม่ต้องให้เมียไปเลือกเลยประมาณนี้แค่นั้นเอง
อันนี้ประวัติศาสตร์เรามีหลักฐานด้วยนะ
ใช่ครับ โอเคนะจบนะ <laughs> โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เออ